ชุมชนน่าอยู่ อู่ข้าวอู่น้ำ เกษตรกรรมก้าวหน้า การค้าสี่มุมเมือง หมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง บ้านสามแยกชมพู ตำบลนาป่าแซง อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ แยกชมพู ประตูสี่มุมเมือง บ้านสามแยกชมพู เดิมมีชื่อว่าบ้านหลักแปดสิบ ซึ่งเป็นจุดที่มีหลักกิโลเมตรที่แปดสิบพอดี พื้นที่ส่วนใหญ่เป็นพื้นที่ทำไร่ทำนาของพี่น้องประชาชนทั่วไป ต่อมาด้วยความเจริญได้มีถนนตัดผ่านมาจากจังหวัดยโสธรไปถึงอำเภอเขมราฐ จังหวัดอุบลราชธานี และบริเวณนี้มีถนนที่แยกตัดขึ้นมาไปทางทิศเหนือไปทางอำเภอชานุมานเกิดเป็นสามแยก ต่อมามีนายชมกุลสิงห์ได้ย้ายเข้ามาตั้งถิ่นฐานบริเวณสามแยกเป็นครอบครัวแรก และได้ตั้งชื่อบ้านอย่างไม่เป็นทางการว่าบ้านหลักแปดสิบ ต่อมาไม่นานมีพี่น้องประชาชนเริ่มทยอยย้ายเข้ามาตั้งครอบครัวเพิ่มมากขึ้น จนกระทั่งปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบ ได้มีการตั้งหมู่บ้านอย่างเป็นทางการ ใช้ชื่อว่าบ้านสามแยกชมพู โดยมีนายชมกุลสิงห์เป็นผู้ใหญ่บ้านคนแรก และปัจจุบันมีนายสมบัติป้องกันเป็นผู้ใหญ่บ้าน บ้านสามแยกชมพูมีพื้นที่ทั้งหมดโดยประมาณ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ ไร่ มีจำนวนประชากรทั้งหมด สี่ร้อยสามสิบสี่ คน แบ่งเป็นชาย สองร้อยสิบห้า คน หญิง สองร้อยสิบเก้า คน และมีจำนวนครัวเรือนทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ครัวเรือน ผลการดำเนินงานตามแนวทางแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง ด้านที่หนึ่ง การบริหารองค์กร บ้านสามแยกชมพูได้มีการบริหารองค์กรโดยให้ทุกคนในชุมชนมีส่วนร่วมภายใต้การกำกับดูแลของนายสมบัติป้องกันผู้ใหญ่บ้านบ้านสามแยกชมพู ผู้ใหญ่บ้านบ้านสามแยกชมพูเป็นผู้นำที่มีจิตใจมุ่งมั่นที่จะพัฒนาชุมชน มีความวิริยะอุตสาหะ มีความซื่อสัตย์สุจริต ใช้หลักธรรมาภิบาลในการปกครอง ฟังความคิดเห็นของลูกบ้าน มีความจงรักภักดี ต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และในการบริหารนั้น มีการแต่งตั้งคณะทำงานในแต่ละด้าน มีโครงสร้างของคณะกรรมการหมู่บ้านอย่างชัดเจน มีการดำเนินการจัดการประชุมคณะกรรมการทุกเดือน ดำเนินการจัดเวทีเสวนา กิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อขับเคลื่อนการพัฒนาหมู่บ้านในด้านต่างๆ เช่น การประชุมคณะกรรมการหมู่บ้านอาสาพัฒนาและป้องกันตนเอง เพื่อให้ทราบถึงบทบาทหน้าที่ และในการประชุมทุกครั้ง ประชาชนทุกคนจะต้องมีส่วนร่วม มีการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างหมู่บ้านกับหน่วยงานภายนอก เช่น จัดกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาด จัดกิจกรรมร่วมใจสร้างหอฉัตรวัดสามแยกชมพู จัดกิจกรรมปรับภูมิทัศน์หมู่บ้านตามโครงการจิตอาสาเราทำดีด้วยหัวใจ ความพร้อมในการปฏิบัติหน้าที่ มีศาลาประชาคมของหมู่บ้านเป็นสถานที่ในการปฏิบัติงานต่างๆ จัดทำแผนผังทำเนียบคณะกรรมการในด้านต่างๆ จัดหมวดหมู่เอกสารข้อมูลต่างๆอย่างเป็นระบบ มีการตั้งกลุ่มแอปพลิเคชัน ไลน์ หมู่บ้านสามแยกชมพู และเพจตำบลนาป่าแซง เป็นช่องทางการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสาร และประชาสัมพันธ์สู่สังคมภายนอกให้รับรู้ มีการจัดทำกองทุนกลาง พัฒนาหมู่บ้าน จัดหารายได้เข้าสู่กองทุน จัดทำบัญชีรายรับรายจ่ายของกองทุนอย่างถูกต้องชัดเจน และสามารถตรวจสอบได้ การให้ความสำคัญกับเด็กและเยาวชน บ้านสามแยกชมพู ได้มีการจัดกิจกรรมต่างๆ ที่ให้เยาวชนในชุมชนมีส่วนร่วม เช่น จัดกิจกรรมให้ความรู้ต้านยาเสพติด และดำเนินชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดกิจกรรมกีฬาต้านยาเสพติด และมีการสนับสนุนให้ทุนกับเยาวชนที่เข้าร่วมโครงการ To be Number One การสื่อสารประชาสัมพันธ์หมู่บ้าน มีการจัดการประชาสัมพันธ์ ดังนี้ ประชาสัมพันธ์ข่าวสารผ่านช่องทางหอกระจายข่าวของหมู่บ้าน ประชาสัมพันธ์ข้อมูลผ่านโลกโซเชียล เช่น กลุ่มไลน์ เฟซบุ๊ก ด้านที่สอง การพัฒนาหมู่บ้าน การจัดทำแผนพัฒนาหมู่บ้าน มีการประชุมวิเคราะห์ร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง และร่วมกันวิเคราะห์กับคณะทำงาน มีการวิเคราะห์ประเมินศักยภาพของหมู่บ้าน สวอต มีการกำหนดโครงการ กิจกรรม เพื่อดำเนินการตามแผนพัฒนาหมู่บ้าน มีการดำเนินกิจกรรมตามแผน ปฏิบัติตามแผนต้านภัยยาเสพติด และมีการประชุมติดตามแผนพัฒนาหมู่บ้าน และแผนพัฒนาตำบล ปรับปรุง ทบทวนแผนเป็นประจำในทุกๆปี ในส่วนของกิจกรรมปกป้องเทิดทูนสถาบันหลักของชาติ มีการจัดตั้งศูนย์การเรียนรู้ ส่งเสริมกิจกรรมตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง จัดทำกิจกรรมจิตอาสาพระราชทาน จัดทำกิจกรรมทำผ้าผีเสื้อ ประดิษฐ์เพื่อถวาย องค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง การส่งเสริมเศรษฐกิจ ได้มีการทำบัญชีครัวเรือน มีโครงการกิจกรรมเพิ่มรายได้ ลดรายจ่าย จัดตั้งกลุ่มอาชีพ รณรงค์ใช้ปุ๋ยอินทรีย์จากมูลสัตว์ เพื่อลดต้นทุนการผลิต หรือทำการอัดเม็ดเพื่อเพิ่มมูลค่า มีการรวมกลุ่มระดับหมู่บ้านและตำบล ในการผลิตและจำหน่ายสินค้า ในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า ส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนจำหน่ายสินค้าหน้าบ้านตนเอง การพัฒนาสังคม มีการกำหนดกติกา ข้อบังคับของหมู่บ้าน มีการจัดเวรยามเพื่อรักษาความปลอดภัย และปฏิบัติหน้าที่เพื่อรักษาความปลอดภัยในช่วงเทศกาล ในการป้องกันปราบปรามยาเสพติดในชุมชน มีการขอความร่วมมือจากผู้ปกครอง สุ่มตรวจปัสสาวะลูกหลาน เยาวชนอย่างน้อยเดือนละหนึ่งครั้ง ออกให้กำลังใจกับเยาวชนผู้ผ่านการบำบัด จัดประชุมวิเคราะห์ความเสี่ยงในการที่จะเกิดปัญหายาเสพติด และหาแนวทางแก้ไขปัญหาให้กับเยาวชน มีการจัดอบรมให้ความรู้ โทษ ภัย ของยาเสพติดแก่เยาวชน โดยวิทยากร สถานีตำรวจภูธรอำเภอปทุมราชวงศา และที่สำคัญ มีการมอบขวัญและกำลังใจ มอบทุนเพื่อยังชีพให้กับเยาวชนที่ผ่านการต้องโทษ และประพฤติตนดี จัดกิจกรรมเทิดทูนสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ การจัดการสิ่งแวดล้อม มีการปรับปรุงสิ่งแวดล้อมในหมู่บ้าน ให้มีความสะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย มีการคัดแยกขยะในหมู่บ้านอย่างเป็นระบบ มีการแปรรูปหรือสร้างรายได้จากขยะของหมู่บ้าน มีกิจกรรมส่งเสริมความรู้ในด้านการจัดการขยะ มีการกำหนดกฎเกณฑ์และมาตรการในการกำจัดขยะให้กับสมาชิกในชุมชน การพัฒนาคนสร้างเสริมสุขภาพกายและใจ มีการจัดกิจกรรมส่งเสริมศิลปวัฒนธรรมเป็นประจำทุกปี เช่น งานประเพณีสงกรานต์ รดน้ำขอพรผู้สูงอายุ กิจกรรมวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา กิจกรรมส่งเสริมให้พี่น้องประชาชนร่วมกันตักบาตรทุกวันพระแรกของเดือน ด้านสุขภาพ มีการส่งเสริมให้ออกกำลังกายทุกๆสัปดาห์อย่างน้อยหนึ่งครั้ง และในช่วงสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด สิบเก้า มีคณะ รพสต และอสม ออกเยี่ยมบ้านและให้คำแนะนำต่างๆในชุมชน รวมถึงการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ และช่วยเหลือผู้พิการ ด้านที่สาม ผลสัมฤทธิ์การปฏิบัติงาน ได้รับธงตามโครงการต้านภัยสู้โควิด สิบเก้า จากผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญ ได้รับมอบเกียรติบัตรโครงการเสริมสร้างศักยภาพชุมชนจากมหาลัยมหิดล จัดทำผีเสื้อประดิษฐ์จากผ้าไทยถวายองค์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง จัดทำโครงการจิตอาสาพระราชทานเราทำดีด้วยหัวใจ จัดทำโครงการผลิตปุ๋ยอินทรีย์เพื่อลดต้นทุนการผลิต ในส่วนของการกำกับดูแลด้านอุบัติเหตุบนท้องถนน ปรากฏว่าในปีที่ผ่านมาไม่พบการเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนน เช่นเดียวกันกับเรื่องของอาชญากรรม ในปีที่ผ่านมาไม่พบการกระทำความผิดด้านอาชญากรรมในชุมชน ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นเมื่อพิจารณาจากเกณฑ์รายได้จปฐ.เปรียบเทียบจากปีที่ผ่านมารายได้เฉลี่ยของหมู่บ้านเป็นไปตามเกณฑ์จปฐ.ประชาชนมีรายได้เพิ่มขึ้นทุกๆปี และในเรื่องของการใช้สิทธิ์ตามหลักประชาธิปไตย ประชาชนออกมาเลือกตั้งมากกว่าร้อยละแปดสิบทุกครั้ง และในการประชุมประชาคมทุกครั้ง หรือการประชุมอื่นๆ สมาชิกในชุมชนให้ความร่วมมือเข้าร่วมประชุมทุกครั้ง มากกว่าร้อยละห้าสิบของครัวเรือน และมีการลงลายมือชื่อทุกครั้ง เพื่อเป็นหลักฐานรองรับ บ้านสามแยกชมพู ตำบลนาป่าแซง อำเภอปทุมราชวงศา จังหวัดอำนาจเจริญ ได้ร่วมกันพัฒนาให้ชุมชนมีความเข้มแข็ง เจริญก้าวหน้าในทุกๆด้าน น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิต เป็นหมู่บ้านแผ่นดินธรรมแผ่นดินทอง หมู่บ้านอยู่เย็น ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า